ฝากเตือนสะใภ้หมื่นล้าน เผยคำพูดปิ่น เก็จมณีพูดใส่แมท ภีรนีย์ ถือเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถสำหรับแมท ภีรนีย์ ที่มีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆได้เห็นมากมาย นอกจากนี้ยังทำกิจการส่วนตัว เปิดร้านไอติมของตัวเองอีกด้วย หลังเจอมรสุมข่าวต่างๆพัดผ่านเข้ามาจนทำให้ปวดหัวเบาๆ แต่เรื่องราวทั้งหมดถูกเคลียร์ไปแบบสวยๆ ซึ่งก่อนจะจบปัญหาเธอก็ถูกวิจารณ์จนอ่วมไปแล้วเหมือนกัน ต้องบอกว่าจากประเด็นดราม่าเธอได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างและแฟนคลับอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ล่าสุดแมท ภีรนีย์ป่วยแอดมิดโรงพยาบาล ผู้จัดการลั่น บอกให้พักผ่อนบ้าง พักจริงๆ พักที่สติกเกอร์โรงพยาบาล โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสำหรับแมท ภีรนีย์คงไทย โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน นอกจากงานในวงการบันเทิงที่แน่นเอียด เธอก็ทำธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย งานปังงานแน่นพักผ่อนน้อย จนกระทั่งล่าสุดเธอแอดมิดโรงพยาบาล ทางผู้จัดการได้โพสต์ภาพสาวแมทกำลังแอดมิดที่โรงพยาบาล พร้อมข้อความระบุว่า บอกให้พักผ่อนบ้าง พักจริงๆ พักที่สติกเกอร์โรงพยาบาล ในขณะที่ account IG แฟนคลับสาวแมทโพสต์ภาพดังกล่าว ปิ่น เก็จมณีเห็นแล้วรีบคอมเมนต์บอกทันทีว่า เป็นไรคะคนสวย หายเร็วๆนะคะ ในขณะที่แฟนคลับจำนวนมากแสดงความห่วงใยถึงสาวแมท หากย้อนกลับไป เราเองไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตากันสักเท่าไหร่ คุณแม่ลูกสามอย่างปิ่น เก็จมณีวัฒนศิลป์ ปีนี้อายุ 45 ปีแล้ว พอรูปร่างยังคงสวยเป๊ะและดูแลสุขภาพดี จนคิดว่าเป็นพี่สาวคนโตของลูกชายทั้งสาม ซึ่งการที่จะดูดีได้แบบนี้ เป็นเพราะเธอมีวินัยในการดูแลตัวเอง แซ่บขึ้นทุกวันไม่มีท่าทีจะหยุดสำหรับคุณแม่ลูกสามสุดเป๊ะ ปิ่น เก็จมณีที่หลายคนอยากจะให้เธอนั้นเป็นแม่สามี พอลูกๆทั้งสาม เจ้านาย เจ้าขุน เจ้าสมุทรยิ่งโตยิ่งหล่อเท่กันไม่เบา แถมยังรักในวงการเพลงเจริญรอยตามคุณพ่อ ล่าสุดหนีร้อนไปกินลมชมทะเลสุดสวยที่ศรีพันวาภูเก็ต งานนี้แม่ปิ่นก็จัดเต็มชุดบิกินี่อวดความแซ่บแข่งทะเลสุดสวย งานนี้ทำเอาทะเลหมองไปเลย เพราะแพ้ความเผ็ดของคุณแม่ปิ่นจ้า